วันนี้นะคะนุ่นก็จะมาทา cushion yeonnip นะคะ ของพี่ใบบัวนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ โอ้โห ทุกคน <laughs> เห็นไหมว่ามันหกคือคือมันล้นซองมากคือแบบแค่เทแบบนิดนึงอะให้มาเยอะมากให้เต็มซองมากจากพี่สาว โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อ ก็คือตัวเนี้ยนะคะ เขาจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กันแดดเออกันแดดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่ง เอส พี เอฟ เนี่ย สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็วันนี้นุ่นจะลงแบบว่าตัว cushion แบบเพียวๆเลย จะไม่ลงครีม ไม่ลงแป้งทับเลยนะคะ เพราะนุ่นอยากรู้ว่าถ้าทาตัว cushion เพียวๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ แล้วคือส่วนตัวมันดีมากๆ มันกลบรอยสิว เบลอรูขุมขน อะไรได้ดีมาก แล้วก็แบบเนื้อบางเบาแบบสบายมาก ไม่หนักหน้าเลย คือนุ่นชอบมากอะไรที่มันแบบเบาสบายหน้า แล้วยิ่งอากาศร้อนแบบเนี้ยทุกคน คือมันเลิศมันจึ้งนะ แล้วนุ่นก็ติดตามพี่ใบบัวมานานมากๆเลยนะคะ ก็เลยอุดหนุนพี่ใบบัวมานะคะ ซึ่งคลิปที่เราเห็นครั้งแรกใช่ไหม ที่แบบกดติดตามเลยก็คือเป็นเห็ดผัดหม่าล่านะคะ ซึ่งตอนนั้นเห็นคลิปนี้ประมาณตีหนึ่งตีสองทุกคนแล้วมันแบบ โอ้โห พี่สาว เห็นอะไรตอนนี้อยากกิน แล้วคือพี่บัวทำอาหารได้แบบน่าอร่อยมาก แล้วคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์คือดีมาก คือดูแทบทุกคลิปเลย แล้วก็คือน่ารักกันมากเลยนะคะ พี่ใบบัว แล้วก็วันนี้นะคะ นุ่นมีไปทำงานนะ นุ่นก็จะอยู่ข้างนอกสิบกว่าชั่วโมงเลย ซึ่งมารอดูกันว่าน้องเนี่ยจะ drop ลงประมาณไหน หรือว่าน่าจะเป็นยังไงนะคะ ในระหว่างวันนะคะ เดี๋ยวจะมาทำ อี พี สอง ให้ดูนะทุกคน มารอติดตามกันได้เลยใน อี พี สอง ว่าหน้าของเราเนี่ยหลังจากใช้ไปแล้วสิบกว่าชั่วโมงจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่ทุกคนดูงานผิว คือปังจริงๆนะดูดิ แล้วก็แอบมีแงวมันต้องมองเราด้วยค่ะทุกคน <laughs> เจ้าแมวน้อย นี่ทุกคนอันนี้คือแสงธรรมชาติเลยกล้องสดด้วย ผิวจึ้งมาก นี่แดดออกพอดีคือแบบโอ้โห ผิวฉันสวย